ป่ากฐินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่า บ่ได้มาเอาเพิ่นดอกครับผมย่างมาเล่น ย่างมาเล่น ป่ากฐินครับผมป่ากฐิน พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ เดี๋ยวซื้อมื้อนี้มาเก็บผักบุ้ง ก็เลยเข้ามาเล่นซื่อๆครับผมวันนี้มาเก็บผักบุ้ง บ่ได้มาเอาเพิ่นดอกครับผมย่างมาเล่น ย่างมาเล่น แต่ก่อนเพิ่นบอกว่าเห็ดหลายครับผม มีเห็ดมีหยังหลาย เข้าป่าพี่น้อง วันนี้เข้าป่าดูธรรมชาติครับผม กฐิน ฝักกฐินแก่แล้ว กฐิน ฝักกฐินแก่แล้ว ฝักกฐินแก่แล้ว บ่ได้มาเอาเพิ่นดอกครับผมย่างมาเล่น ย่างมาเล่น ฝนตกหลายน้ำท่วมหมดเลย ปึ๊บ ฝักกระ เข้าป่าดูธรรมชาตินะครับ วันนี้บ่าวต่อยพาเข้าป่าอีกแล้ว บ่ได้มาเอาเพิ่นดอกครับผมย่างมาเล่น ย่างมาเล่น ป่ากฐินครับผมป่ากฐิน พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ เข้าป่าพี่น้อง วันนี้เข้าป่าดูธรรมชาติครับผม เข้าป่าพี่น้อง เดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็นแล้วเห็ด นี่แหละครับ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็นแล้วเห็ด นี่แหละครับ เข้าป่าดูธรรมชาตินะครับ วันนี้บ่าวต่อยพาเข้าป่าอีกแล้ว เดี๋ยวซื้อมื้อนี้มาเก็บผักบุ้ง ก็เลยเข้ามาเล่นซื้อครับผมวันนี้มาเก็บผักบุ้งเดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็นแล้วเห็ด นี่แหละครับ ป่ากฐินครับผมป่ากฐินถินครับผมเนาะ กฐินริมรั้ว นี่แหละครับถินครับผมเนาะ กฐินริมรั้ว นี่แหละครับ ป่ากฐินครับผมป่ากฐิน เข้าป่าพี่น้อง พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ช่วงนี้ฝนตกดูครับผมทุกมื้อเลยเนี่ย เสียดายบ่มีแต่เห็ดล่ะพี่น้อง แต่ก่อนมีอยู่ครับผมเนาะแต่ เข้าป่าดูธรรมชาตินะครับ วันนี้บ่าวต่อยพาเข้าป่าอีกแล้ว เดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็นแล้วเห็ด นี่แหละครับ เข้าป่าพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกดูครับผมทุกมื้อเลยเนี่ย เสียดายบ่มีแต่เห็ดล่ะพี่น้อง แต่ก่อนมีอยู่ครับผมเนาะแต่ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ถินครับผมเนาะ กฐินริมรั้ว นี่แหละครับก่อนมีเห็ดอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นบอกว่าบ่ค่อยเห็นเห็ดแล้ว จักไปเกิดอยู่ไส อันนี้ก็ป่าแหละครับผมเนาะ ถิ่นครับผมเนาะ กฐินริมรั้ว นี่แหละครับ ป่ากฐินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่า ป่ากฐินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่า พี่น้องยอดผักบุ้งหลายหลาย เราก็เดินมาเจอจอ อันนี้ก็ป่าแหละครับผมเนาะ ช่วงนี้ฝนตกดูครับผมทุกมื้อเลยเนี่ย เสียดายบ่มีแต่เห็ดแหละพี่น้อง แต่ก่อนมีอยู่ครับผมเนาะแต่ เข้าป่าพี่น้อง เข้าป่าพี่น้อง วันนี้เข้าป่าดูธรรมชาติครับผม มาฟังเสียงนกพี่น้อง มีนกบ่ดอก เข้าป่าดูธรรมชาตินะครับ วันนี้บ่าวต่อยพาเข้าป่าอีกแล้ว เข้าป่าพี่น้อง เดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็นแล้วเห็ด นี่แหละครับ มาฟังเสียงนกพี่น้อง มีนกบ่ดอก เข้าป่าพี่น้อง วันนี้เข้าป่าดูธรรมชาติครับผม ฝนตกหลายน้ำท่วมหมดเลย เดี๋ยวซื้อมื้อนี้มาเก็บผักบุ้ง ก็เลยเข้ามาเล่นซื่อๆครับผมวันนี้มาเก็บผักบุ้งซื่อๆมื้อนี้มาเก็บผักบุ้ง ก็เลยเข้ามาเล่นซื่อๆครับผมวันนี้มาเก็บผักบุ้ง ป่ากฐินครับผมป่ากฐินถิ่นครับผมเนาะ กฐินริมรั้ว นี่แหละครับจอมปลวกครับพี่น้อง อันนี้คือจอมปลวกครับ เสียดายบ่มีเห็ดปวกพี่น้อง มีแต่จอมปลวกบ่มีเห็ดปวก พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ เขาป่าพี่น้อง